สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจ เมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Fit to You ผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาเข้าสู่เรื่องราวของปัญหาโรคอ้วนนะครับปัจจุบันนี้นะครับโรคอ้วนก็เป็นอันดับต้นๆนะครับของคนที่นั่งนอนนะครับไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ได้ห้าอนะครับก็มีอาการอ้วนขึ้น วันนี้เราจะมาสอบถามปัญหาของโรคอ้วนครับว่ามีอะไรบ้างกับนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชำนาญการจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลรามา คุณหมอณัฐธีลื่นกิจสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
คุณหมอครับโรคอ้วนนะ
ครับผม
นะครับที่โรงพยาบาลคุณหมอมีแพทย์อ้วนๆไหม
โอ้เยอะนะครับโรคอ้วนคือโรคอ้วนนี่
แพทย์อ้วน ครับ
ไม่จำเป็นต้องอาชีพไหนก็เป็นได้
เป็นได้
ใช่ครับ
เกิดจากอะไรครับคุณหมอปัญหาโรคอ้วนมีเป็นกรรมพันธุ์ด้วยไหมฮะหรือว่าเป็น
เป็นเป็นกรรมพันธุ์ก็มีส่วนนะครับ
กับ
แล้วก็การรับประทานอาหารขาดการออกกำลังกาย
ครับ
ขาดห้าอ
ครับ
นะครับ
คำว่าอ้วนเนี่ยคุณหมอครับคำว่าอ้วนเนี่ยอ้วนเนี่ยหมายถึงว่ามาตรฐานของความอ้วนเนี่ย เอาอะไรมาเป็นเกณฑ์นะ
มันจะมีกฎเขาเรียกว่า บี เอ็ม นะครับอาจ
ครับ
อาจจะเอา ความสูงกับน้ำหนักเนี่ยมาเป็นตัววัดกัน
อ๋อเป็นตัววัด
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็เป็นสูตรคูณคำนวณออกมาถ้าเกินก็ถือว่าอ้วน
อ่า อ๋อจะปัจจุบันนี้เราเราสามารถตรวจสอบได้ก็คือตามร้านหน้าหน้าห้างหน้าสับอ่าห้างไอ้นะ
มีหยอดเหรียญปุ้งออกมาปั๊บเลย
ขายปลีก อ่าขายปลีกก็จะมีตู้หยอดเหรียญอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันก็จะมีสมการอยู่ว่าน้ำหนักเท่านี้เท่านี้เท่านี้อันนี้มันจะได้ผลไหมแบบนั้น
ใช่ครับ ได้ครับถูกต้อง
ครับ น้ำหนักมาก จะบอกว่าอ้วนหรือน้ำหนักมากเนี่ยดีหรือไม่ดีครับคุณหมอ
โอ้ไม่ดีอยู่แล้วคำว่าน้ำหนักมาก
เอ้าเขาบอกคนที่น้ำหนักเยอะอ้วนเนี่ยเขาบอกมีความสุขจริงไหมคุณหมอ
โอ้ผมเห็นก็จริงนะผมเห็นเด็กสมัยนี้
ฮะ
อายุวัยรุ่นอยู่ฮะสิบสี่สิบห้า
ครับ
อาจารย์ครับทานข้าวขาหมูอาจารย์อาจารย์ทานข้าวขาหมู
ฮะ
สองจานภายในกี่นาที
อ๋อถ้าสองจานผมเนี่ยถ้าไม่เคยอยู่วัดเนี่ยนะฮะถ้าอยู่วัดเนี่ยก็คงจะประมาณไม่เกิน สิบนาทีสิบห้านาที
โอ้ โหนี่เขาทำลายผมเคยนั่งดูนะครับแอบเขาเขาไม่รู้
อ้าวเหรอ
เขาสั่งมาจานแรกสามนาที
ไม่เคี้ยวเลยฮะคุณหมอ
ไม่ทราบเหมือนกันครับฟับฟับฟับ สองจานห้านาทีครับ
อ้าวเลยครับ
ไม่ทราบว่าเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่าทำไมต้องรีบ
ฮะคุณหมอครับไอไอไอเรื่องของความอ้วนเนี่ยมันเกี่ยวกับกระเพาะไหม
ก็เพราะเราเท่าเดิมฮะบางคนบอกทานมากทานอะไร
เมื่อทำไมคำว่ากินจุอ่าไม่หมอกระเพาะคากเขาบอกกระเพาะคาก
ใช่ครับ
หมายถึงอะไรครับกระเพาะคากเนี่ย
ผมว่ามันอยู่ที่สุขลักษณะหรือวิธีการรับประทานจริงๆแล้ว
อืมครับ
กระเพาะเรานะครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้ว
ครับ
จริงๆควรจะเว้นวรรคการดื่มน้ำ
ครับ อ่า
สักชั่วช่วงหนึ่งอะประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีแต่พวกเรา
ครับ
ดื่มเลย
อ๋อมันต้องมีเขาเรียกช่องว่าง
ใช่ครับอันนั้นคือตามหลัก
เพื่อ
มาตรฐานของ การรับประทานที่ถูกต้อง
หมายถึงเรารับประทานอาหารไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วสักพักหนึ่งค่อยดื่มน้ำ
ใช่ครับ
ไม่ใช่กินข้าวคำน้ำคำข้าวคำดื่มน้ำ
มันจะช่วย อ่า ร่างกายมันจะช่วยในการย่อยมากขึ้น
อ๋อ
และน้ำที่ทานก็ไม่ควรทานน้ำเย็น
อ่าไม่ควรทานน้ำเย็น ทำไมถึงไม่ควรนะ
น้ำเย็นมันไม่ได้ไปช่วยในการเผาผลาญร่างกายนะครับ
อ้าวหมอพูดแบบนี้ก็เลยดีฮะ
ครับ
ผมไม่ทานน้ำเย็นครับคุณหมอ ผมก็เจอข้อมูลมาเขาบอกว่าทานน้ำร้อนไม่ป่วย จริงไหมฮะหมอ
น้ำร้อนต้องอาจารย์
ทานน้ำร้อนปลอดทุกโรคเขาบอกทานน้ำร้อนเนี่ยปลอดทุกโรค
ครับคำว่าร้อนเนี่ยถ้ามันเป็นน้ำร้อนที่ร้อนมากๆเนี่ยมันก็ไม่ปลอดภัยนะครับ
ฮะ ครับ
มันก็ลงไปเสียดสี หลอดอาหารหลอดลมทำให้ เกิดการอักเสบได้ในอนาคตอีก
ผมเห็นชาวจีนนะเขาชอบดื่มน้ำชาคุณหมอ
หกอืด
อ่าชาวจีนนะฮะชอบดื่มน้ำชา
<laughs> ครับ
นะพวกนี้จะน้ำชานี่มันก็ช่วยให้เขาปลอดโรคไหม
บอดโลกครับแต่ถ้ามันร้อนมากเกินไปในปริมาณมากๆขึ้นทุกวันทุกวันมีการอักเสบ
โอ้แต่ชาวจีนนี่กินของร้อนเก่งมากเลยคุณหมอครับผมมีเพื่อนคนเป็นชาวฮ่องกงนะ มันหยำเจ๋าหยำหยำเจ๋ากินเหล้านะฮะเสกฝานนะบอกเสกฝานเสกฝานแล้วนะมันกินน้ำซุปมันไม่กินน้ำเปล่านะฮะเพื่อนผมมันกินน้ำซุปร้อนๆเนี่ยมันกินแป๊บเดียวฮะปาไปกินสุกี้เนี่ยมันกินร้อนมันโอ้โหสงสัยเขาชิน
อืม
นะสงสัยเขาชินนะคุณหมออันนั้นเขาไม่กลัวนะครับเอาโรคอ้วนต่อฮะคุณหมอครับ อ้วน
อ้วนเอา
มีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง
เอาง่ายๆก่อนนะครับอาจารย์อาจารย์ยืนแล้วอาจารย์ก้มลงมองเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เห็น นิ้วแม่โป้งเรา ถือว่าอ้วนแหละเอาง่ายๆไม่ไม่ต้องไปเข้าสูตรคำนวณให้เสียตังค์
พอยืนปั๊บ อ๋อหมายถึงเอาขาเท้าชิดกัน
ชิดกัน
แล้วยืนปั๊บก้มมอง
มองลงไป เจอพุง
เอาแสดงว่าพุงออกมาอีก
ไม่เจอนิ้วเท้า อ่านั่นแหละคืออ้วนแหละ
เอาเขามีสสรส่งเสริมอะไรฮะกิจกรรมอะไรเนี่ยเขาบอกว่าลดพุง
ลดพุง
ลดอ้วน มันมีวิธีไหมฮะหมอลดพุงลดอ้วนถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ก็ ออกกำลังกาย
เขาบอกให้แฝงแขน
แหว่งแขนช่วยได้ครับแต่มันไม่ลดพุงโดยแบบ ถ้าเราจะเอาแบบทันทีทันใดไม่ได้
แหมผม กินมานานนะคุณหมอกินมาจนอ้วนแล้วผมอยากจะลดเลยประมาณสักห้าวันสิบวันเนี่ย คือคือก่อนที่เราจะอ้วนเนี่ยเราสะสมมาหลายปีถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ห้าปี ปึ๊บเลยฮะน้ำหนักขึ้นมากเลยฮะแต่พอจะลดเนี่ยขอลงสักประมาณสักสองสามอาทิตย์ขอลงเลย มันเป็นไปได้ไหมครับคุณหมอ
โอ้ เป็นไปได้นอกจาก อ่าพวกนี้เขาอาจจะไปหาตัวช่วย
อืม
พวกยาลดน้ำหนัก
ครับ
ซึ่งคิดว่าทานแล้วลด
อืม
นะครับ อันตรายอยู่
คือจริงๆเนี่ยการลดน้ำหนักที่ถูกต้องเนี่ยก็คืออย่างที่บอกฮะถ้าไปกินยาลดน้ำหนักเลย
ครับผม
มันจะมีสารอะไรนะคุณหมออยู่ตัวหนึ่งที่บอกว่าเป็น
ไซ ไซบูทามีน
มันไอตัวนี้มันทำอะไรฮะมันทำให้
มันเป็น ยาควบคุมนะครับ ต้องจ่ายโดยสถานพยาบาลซึ่งได้รับอนุญาต
อ๋อ
ตัวไซบูทามีนจะใส่ลงไปในอาหาร
ครับมันทำให้เกิดอาการ
มันไปกดประสาทนะครับ แต่
กด
กดประสาทที่ทำให้เราไม่รับรู้ไม่อยากหิว
อ๋อ
แล้วก็ช่วยลดปริมาณไขมันในร่างกาย
อันนี้ที่มีมีข่าวใช่ไหมฮะประเภทแบบสินค้าที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยรัฐ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไป สั่งจากนงจากเน็ตที่ไม่มีมาตรฐาน
ใช่ครับ
ไม่มีที่มาเป็นไปช็อกเด็กอะไรนะฮะที่เป็นนักนักศึกนักเรียน
อยากผอม
อยากผอมไว
ใช่
คืออยากจะหุ่นดีเหมือนชาวบ้านเขาเห็นดารานางแบบเราหุ่นแหมอยากจะสวยแบบนั้น
ใช่ครับ อาจจะ firm and fit
แต่ว่าตัวเองเนี่ยอะไรนะฮะคือเขาเรียกสะสมมานาน นะครับสะสมมานานด้วยก็หลายปี
ใช่ครับ
นะครับนี่พออ้วนแล้วคุณหมอ พอน้ำหนักมันขึ้นเยอะอะไรมันก็มองไม่เห็น นิ้วเท้าเราแล้วเนี่ยนะปัจจัยเสี่ยงฮะ
ปัจจัยเสี่ยงมีครับ
มีไหมฮะหมายถึงว่าความดงความดันคือคือ แน่นอนนะถ้ามันผิดปกติจากธรรมชาติแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีเอฟเฟกต์ถูกไหมฮะคุณหมอครับ
อ่าเราดูจาก
มันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง
สรีระภายนอกก่อนนะครับ พอเราอ้วนแล้ว
อ่า
เสื้อผ้าที่ใส่เราก็เริ่มอึดอัดละ
ครับ
หงุดหงิดง่ายละ
ครับ
ไขข้ออักเสบ โดยเฉพาะที่เข่าแล้วก็ข้อเท้า
ฮะ ฮะ
เริ่มจะมีการปวดการอะไร
ครับ
ปวดหลังอีก
อืม ทำไมถึงปวดหลังฮะคุณหมอ
โอ้น้ำหนักเราเยอะครับ
อ๋อมันเกี่ยวกับน้ำหนักใช่ไหมครับมันน้ำหนักเกินความจริง
ใช่ครับ อืม เราแบกไว้อีกอ่ะ พุงเรา
อืม
ไปไหนมาไหนก็
ตัวอ้วนขาเล็ก
เสียบุคลิกภาพอีก
อืมเรียกแท็กซี่ก็ไม่ค่อยอยากรับด้วยนะคุณหมอ
อ่ารถตู้นี่นั่งนั่งสองนะ
โอ้รถตู้ไม่รับเลยฮะมันบอกนั่งสองก็ต้องเสียสองฮะแท็กซี่บางทีมันก็ไม่รับกลัวยางแตกนะ
<laughs>
รถเมล์นี่ใส่ขึ้นประตูไม่ได้นะคุณหมอเบียดเข้าไปนี่มันต้องมันมันอึดอัดนะกลิ่นตัวเป็นไงคุณหมอ
ครับ ครับ กลิ่นตัวก็
มันใช้พลังงานเยอะ
ไม่พึงประสงค์กับ อ่าผู้รอบข้าง
ฮะ
นะครับ ไปนั่งเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าความร้อนเนี่ยจะสะท้อนมาสู่เรา
ครับ
นะครับ ถ้าเราลองเข้าไปนั่งอยู่กับใกล้ๆคนอ้วนนะครับ
ฮะ
คำพูดคำจาไอกลิ่นปากอะไรเนี่ย
อืม
จะออกมา
ครับ
ซึ่งไม่พึงประสงค์
ผมศึกษาจากข้อมูลนะคุณหมอครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของคนอ้วนเนี่ย ไขมันเนี่ยในร่างกายเนี่ยนะมันออกยากมากนะบางที มันมันมีทั้งสามส่วนใช่ไหมคุณหมอครับที่ผม
ใช่ครับหน้า
มีชั้นนอกชั้นอะไรนะ
ชั้นนอกชั้นกลางชั้นใน
โอ้โหทีนี้ถ้าเราจะเอาออกทีละส่วนเนี่ยนะคุณหมอมันจะทำยังไงฮะมันมัน ออกกำลังกาย ก็หนีไม่พ้นอ่ะสี่อ
สี่ห้าอเลยผมให้ห้าอ
ห้าอ ออกกำลังกาย
อาหาร
อ่ะมีอาหารเสริมด้วย
อากาศ
อากาศด้วย
อารมณ์
อารมณ์
อาหารเสริม
อาหารเสริมด้วย ชั้นนอก
ชั้นนอกอย่างที่เราเห็น
ที่ไขมันบอกว่าคุณหมอมีสามชั้นใช่ไหมฮะ
อ่า
ว่ามันจะออกต้องออกทีละชั้นก่อนถูกไหมบางทีเอาชั้นนอกออกชั้นในมันไม่ออก
อ่า
มันจะต้องทำไงฮะชั้นนอกเนี่ยมันต้องมีวิธีการ
ชั้นนอกดูออกกำลังกายน้ำหนักอาจจะลดไปสัก
อาโรบิกแดนช่วยได้ไหมฮะ
หนึ่ง ได้ครับฟิตเนส แบบรุนแรงวิ่ง
เออ ทำไมมันถึงออกฮะหมอว่ามันเผาผลาญอะไร
เผาผลาญระบบร่างกายเรามีการเผาผลาญ
อ๋อ
อันนี้ก็คือตัวออกกำลังกาย
ครับอันนี้หลักๆเลยคือดีที่สุดคือการออกกำลังกาย
ครับสองก็คือต้องลดปริมาณอาหารอีกต้องทานอาหารให้เหมาะสม
นะครับ อ๋อ ครับ อืม
นะครับ
คือลดจำพวกที่มันเขาเรียกอะไรนะ
สามชั้น
อ่าสามชั้นอะไรที่มันเหลือเป็นน้ำตาล
แฮมเบอร์เกอร์ ฟาสต์ฟู้ด
เพื่อจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ
เป็นแป้งและไขมันต่อไป
เป็นแป้งเป็น อ่าที่มันจะเปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นไขมัน
ใช่ครับ
นะครับมันต้องแบบอย่างนั้นเลย
ถ้าปริมาณน้ำตาลมากมันก็จะร่างกายเราฉลาดเปลี่ยนไปเลย
ครับ จากข้อมูลนะฮะคุณหมอครับไขมันเนี่ยชั้นไหนที่เอาออกยากที่สุด
ไขมัน
ครับชั้นนอกชั้นในชั้น
ภายในเลยครับภายในนี่ออกยาก
ครับแสดงว่าไขมันเนี่ยมันมีทุกส่วนถูกไหมฮะคุณหมอ
ครับ
เวลาเรามีน้ำหนักเยอะคนที่มีปัญหาคือน้ำหนักขึ้นเยอะอ้วนเนี่ยนะครับไขมันในเลือดมีไหม
ไขมันในเลือดก็คือปริมาณที่เขาใช้วัดก็คือตัวคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์เป็นหลัก
ครับ
คอเลสเตอรอลนี่จะกระจายอยู่ตาม กระแสโลหิตเรา
อ๋อ มันต้องมีไหมฮะ
คอเลสเตอรอลมีครับใน
มันมันจำเป็นต้องมีในร่างกายไหมฮะต้องมีไหม
ในร่างกายต้องมีอยู่แล้วทุกคน
ไม่มีไม่ได้
ไม่ได้
แต่ห้าม
ห้ามเกินปริมาณ
อ๋อ
นะครับต้องมีค่าปกติ
แต่บางคนเนี่ยนะถึงอ้วนนะถึงเขามีน้ำหนักเยอะแต่เขาบอกว่าเขาไปตรวจไม่เจอ
ไม่เจอ
เป็นไปได้ไหมครับคุณหมอ
เป็นไปได้ครับ
ไม่เจอแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยร่างกายก็เป็นปกติดี
ไม่เจอ ครับ
อ้วนเนี่ยแต่ร่างกายเป็นปกติดีก็ไม่เห็นเป็นอะไร
นักกีฬาเห็นไหมครับอ้วนๆอย่างพวก
มันจริงไหม
ซูโม่หรือพวกทุ่มน้ำหนักอะไรนั่นก็ร่างกายใหญ่
เออ เออทำไมมันกลับไปอย่างนั้นฮะ
เพราะเขามีการออกกำลังกายมีเขาเรียกอะไรอ่ะวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเสริมด้วย
อ๋อมันเลยทำให้เขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้
อ่าใช่แล้วก็มีกล้ามเนื้อซึ่งเรา
แสดงว่ามันก็แยกออกไปเป็นเป็นเรื่องของอ้วนแบบไหนอะไรอย่างนี้
แบบ ใช่ใช่ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวไว้ช่วงหน้าดีกว่าว่าคุณหมอช่วงนี้นะครับเราช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เพื่อจะไปพบกับผู้ สนับสนุนรายการครับ พักสักครู่ครับ